ทำแฟนๆส่งกำลังใจให้สาวชาร์ลอตออสตินกันอย่างมากมายหลังถูกมิจฉาชีพอ้างเป็นตำรวจไซเบอร์หลอกเงินเป็นจำนวน 4 ล้านบาท พร้อมทั้งบังคับให้วิดีโอคอลตลอด 24 ชั่วโมงข่มขู่ห้ามบอกใคร จะเดือดร้อนโดนจับทันทีล่าสุดมีโอกาสเจอตัวไดอาน่าที่ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงินวิธีเดียวกันงานนี้เจ้าตัวก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเราใช้คำว่ากลับมาอีกแล้วไม่ได้เพราะว่ามันมีทุกวันเพียงแต่มันไม่ได้เป็นข่าวหากทุกคนทุกเคสทุกคดีเป็นข่าวหมดเราอาจจะตื่นตัวกันกว่านี้ แต่ถ้าถามถึงความคืบหน้าก็ต้องเรียนแจ้งตรงๆว่าไม่มีความคืบหน้าความคืบหน้าเดียวคือรับทราบมาว่าในทุกทางที่คุณแม่โอนเงินออกไปสมมติเวลาประมาณ 13:30 น.เขาใช้เวลาในการโอนไปบัญชีม้าแป๊บเดียวคือคุณแม่ม้า1ม้า2คริปโตทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่3 นาทีเท่านั้นถ้าจะใช้คำว่าเราต้องรู้เท่าทันกลของมิจฉาชีพมันไม่ใช่แล้วเพราะเราต้องรู้มากกว่าเขาเพราะปัจจุบันนี้เรายังมานั่งคุยกันอยู่เลยว่าความคืบหน้าถึงไหนแล้วแต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ความคืบหน้าแล้วค่ะแต่มันคือเราต้องหาวิธีการยังไงก็ได้ที่เราจะบูรณาการร่วมกันในการที่จะรู้ step ก่อนเขาส่วนตัวจริงๆอยากจะฝากไปบอกน้องชาลอตว่าเราควรจะทำอะไรร่วมกันไหมในการที่จะเป็นภาคประชาชนภาคสังคมในการที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดคณะทำงานเรื่องนี้ โดยตรงเพราะทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องเดือนสิงหาคมจนถึงตอนนี้ใน Facebook จะมีคนส่งข้อความมาเฉลี่ยแล้ว3วันครั้งว่าโดนเหมือนกันคุณแม่โดนหรือว่าตัวเองโดนและสิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนพูดเหมือนกันเลยก็คือไม่รู้ว่าจะให้ใครช่วยยอและไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนกลับมาไหมมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนสื่อมวลชนทุกคนต้องช่วยกันอยากให้ประโคมข่าวทุกวันจริงๆอยากให้มีคณะทำงานที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง และให้เรารวมตัวกันเพราะถ้าเกิดเราไม่รวมตัวกันไม่ช่วยกันมันก็เกิดขึ้นทุกวันขนาดน้องชาลอตเขามีชื่อเสียงมากนะเราก็ต้ององดูว่าจะเป็นยังไง โดยส่วนตัวเราก็เคยคิดว่าเราก็มีชื่อเสียงนะเราสามารถช่วยแม่เราได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้แค่ตั้งใจทำงานและหาเงินมาให้แม่เท่านั้นเองหมดหวังได้เงินคืนแต่ที่บอกว่าอยากจะร่วมมือกับน้องชาลอตนี่คือคิดจริงนะถ้านัดได้ก็อยากนัดเจอกันก็ขอเคลียร์ตารางชีวิตของตัวเองให้ชัดเจนกว่านี้ แต่ใจจริงอยากร่วมทำงานกับใครก็ได้เลยที่จะมาตั้งคณะทำงานเรื่องนี้ร่วมกันอย่างจริงจัง และรายงานเคสแบบนี้ทุกวัน และทุกสื่อต้องช่วยกันเพราะถ้าจะมาบอกว่าให้หน่วยงานนี้ทำสิหน่วยงานนั้นทำสิคืออยากให้ทุกคนมองในภาพกว้างว่าพอมันออกไปคริปโตแล้วมันมีทั้งในแง่ของสถาบันธนาคารสถาบันการเงินพอออกไปต่างประเทศแล้วก็คือกระทรวงต่างประเทศเรื่องของกฎหมายคือกระทรวงยุติธรรมมันหลายภาคส่วนมากและถ้าเราบอกว่าเราไปหาคนนี้แต่คนนี้ช่วยไม่ได้ให้ไปหาคนนี้แต่คนนี้ก็ช่วยไม่ได้เพราะมันต้องทำร่วมกัน